โลกหนึ่งขันนี้หรือคือต้องมา มีเสื่อขาดเปรียบที่นอนอันอ่อนนุ่ม มีมุ้งห้อย ย้อยยายยานต่างม่านคลุม มีบาทอุ้มเชิกเช่นเป็นโรงครัว มีจีวรแทนเครื่องทรงอลงกฎ มีเสียงพรตเป็นมกุฎ ที่สวมหัว มีขันติเป็นพระขันมันกับตัว ความดีชั่วคือราชการงานนานา มีปัญญาเป็นอำมาตย์อันปราดเปรื่อง มีสติ เป็นเครื่องที่ปรึกษา อาณาเขต โดยรอบขอบหนึ่งวา คือภาระของเราเฝ้าครอบครอง สมาธิสิเป็นทรัพย์นับแสนโก ความสันโดษเป็นเพชรนิลสิ้นทั้งพอง อีกช้างม้าวัวควายทั้งนายกอง ก็คือของ ที่ใส่ ในยามมา เสียงจิงหรีดคือดนตรีที่ขับกล่อม อยู่พรั่งพร้อมข้างที่พระเคหา มีความว่าเป็นราชินีศรีราชา อันว่าองค์กษัตราคือตัวเรา คงสุขจริงสิ่งใดไหนจะเปรียบ แม้จะเทียบกับใครไม่อายเขา ความสุขอื่นหมื่นแสนไม่แม้นเรา คงเป็นเจ้าภาระ ครานี้เอ่ย